โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่บอรอบที่สามนะครับผมระหว่าง One More Time นะครับผมกับ Onyx นะครับผมใครจะได้ผู้ชนะไปนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผม อ่ะตอนนี้เหลืออยู่ห้าวิสุดท้ายนะครับผมใครจะเปิดก่อนนะครับผม มาแล้วครับผมใครจะเปิดครับผมใครจะยกกันก่อนยิงเคลียร์แต่ไม่โดนระหว่าง One More Time ยิงเคลียร์ไปหนึ่งทีโดนเรียบร้อยผมทาวิทกำลังจะเก็บเอ่อเหลาเสานะครับผม เรียบร้อยครับผมตอนนี้นัวเนียกันแบบสุดๆเลยนะครับผม โอ้โหตายกันไปเยอะมากนะครับผม ยังไงนะครับผม ตอนนี้ป้อมกลางโดนเปิดไปแล้วนะสำหรับ One More Time นะผมข้างบนก็โดนนะผมโอ้โห ยังไงครับผม One More Time กับ Onyx นะครับผมมา เรามาชมกันนะผม ข้างบนของ One More Time ใกล้จะแตกแล้วนะครับผมตอนนี้ โดน Onyx ยิงนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะแตกแล้วนะเออ ถ้าเตะได้หนึ่งทีสองทีน่าจะแตกไปแล้วนะครับผม มาครับผมยังไงครับผมวันมอกำลังตอนนี้ พยายามป้องกันอยู่ข้างบนอยู่นะครับวันมอนะครับ ยังไม่เห็นวันมอเข้ามายิงยิงแล้วผมทาวิทนะครับผมเหลาไปนะครับผมเรียบร้อยแตกครับผมเห็นยิงทีสองทีเองนะครับเมื่อกี้ มาแล้วครับผมทาวิทบอกว่าขอยิงเน้นๆตรงกลางหนึ่งทีโอ้โหแรงมากนะครับผมเรียบร้อยทาวิทเหลาไปไปแตกแล้วนะตอนนี้ทาวิทโดนยิงเคลียร์ไปนะครับผม วันมอเริ่มกลับมา ทำลายลูกแก้วแล้วนะตอนนี้ แล้วทาวิทยังไงทาวิทยังไม่เกิดนะฮะ อ่ายังราชาโจรสลัดยิงไปหนึ่งทีแต่ยังไม่โดนนะผมยังระยะยังไกลไปนะครับ ออนิกทำ แตกไปแล้วนะข้างบนนะครับผม ตอนนี้นัวเนียโซเซียอยู่ตรงกลางนะครับผมสำหรับอ่าโอนิกนะครับ ตอนนี้วันมอกลับมาคุมบ่อมานานะครับผมจะ เวลบ็อกซิ่งเล่นตรงหน้าลูกแก้วนะครับผมยกไปหนึ่งทีนะครับผม ทาวิทก็เหลาไปนะครับผม เรียบร้อยแตกนะทาวิทโอ้โหแรงมากนะครับผม อือหือ ตอนนี้โดนเปิดลูกแก้วโดนเปิดป้อมไปแล้วนะครับผมยังไงนะครับตอนนี้ วันมอจะจบเกมไปอย่างรวดเร็วหรือเปล่านะครับผม วัดซับลงไฟไปนะครับผม โอ้วันมอคุมเกมได้สุดยอดมากเลยนะครับตอนนี้ Onyx นี่เดินออกมาหน้าป้อมก็โดนยกไปเลยนะครับผม ยิงไปหนึ่งทีสองที สามทีแตกไปแล้วครับผมตอนนี้ Onyx เปิดลูกแก้วเอ้ยเปิดลูกแก้วสองลูกได้แล้วครับผมเฮ้ยแล้ว Onyx เข้าไปยิงได้สองที โอ้โหยังไงนะผมวันมอ ตอนนี้ Onyx นำไปแล้วนะครับผม วันมอยิงลูกแก้วลูกที่สามแตกไปแล้วนะครับผม ต่อไปวันมอคงจะเจาะอย่างลึกซึ้งเลยนะครับผมอาวิทเข้ามาโอ้โหเห็นเขายกก่อนนะครับรอ รอจังหวะเข้านะครับผมตอนนี้อาวิทยิงเคลียร์ไปนะครับ ข้างล่างก็นัวเนียโซเซียข้างบนทำอะไรกัน โดนลำไปลำตายไปนะครับผม แล้ว Onyx พยายามจะเปิดลูกแก้วลูกที่สามอยู่นะครับแต่ว่ากำลังนัวเนียกันอยู่นะครับเดินเดินชนกันตายนะครับ ตอนนี้อ่า เฮ้ยอะไรโดนยิงนะเมื่อกี้ใครเข้ามายิงได้นะครับละอ่อนเนาะ ข้างบนเข้ามาอีกหนึ่งคนนะ เรียบร้อยยกไปนะคุณจานทิวยกไปนะครับผม เอาให้เพื่อนเข้ามายิงได้หนึ่งทีนะครับผมเรียบร้อยราชาไอ้ไม่ใช่ดิตาลุโทบิโดนยิงไปนะครับผม ไออันนะครับผม ยกไปนะครับผม นายนายหมียกเคลียร์นะครับ ยังไงครับผม เอ้าแล้ววันมอใครเข้ามายิงนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับผมโอ้โห อาวิทบอกตีหน่อยจะเอามานา ไม่มีใครเล่นมาบ่อมานาเลยนะครับตอนนี้ ราชายิงเคลียร์ไปนะครับ ราชายิงเคลียร์ไปแต่ไม่โดนนะผม ตอนนี้ไม่เห็นเอ่อ เพิ่มเลือด เลยนะครับผมเพิ่มเลือดป้อมนะครับผมเพิ่ม เอช พี ป้อมนะครับผม น่าจะอยู่ฝั่งวันมอหมดนะผมว่า นัวเนียกันตรงกลางแล้วตอนนี้ Onyx อ่า โดนยับเลยนะครับผมไม่มีเพิ่ม เอช พี ป้อมด้วยนะตอนนี้ต้องไปเอาคืนนะครับผม อาวิทเข้าไปยิงหนึ่งทีโอ้โหเจอจังหวะแบบ ยิงเสร็จโดนยกพอดีเลยนะครับผม โดนระเบิดพอดี นายหมีเข้าไปยกได้หนึ่งตัว มันมอจะมีคนเข้าหรือเปล่าวิลบ็อกซิ่งยกไปหนึ่งที ตอนนี้นัวเนียกันอยู่ที่บ่อมานานะครับผม วันมอมีคนเข้ามาแบบป่วนในบ้านนะครับตอนนี้ มูลาดจับ ที่ฉันหน่อยเรียบร้อยมานาเต็มนะครับผมจันทิวเตะไป วันมอ เข้ามายกหรือเปล่า อาโลจูโร่ มาเอาอะไรยกโอ้โหยกเคลียร์ได้สองตัวสวยเลยครับผม แต่ว่าไม่มีเพื่อนเข้ามานะผมวันมอ ออนิกเข้าไปได้แล้วผม อะไรเนี่ย ภาวันเข้าไปโดนยกนะผมพยายามจะเอาเลือดกลับนะครับผม ออนิกนะครับผมเพิ่มเลือดเรื่อยๆแล้วนะครับผม โอนิกยิงเคลียร์ไปมูหลาดเข้ามาข้างบนยิงหนึ่งทีสองทีสามที สี่ที ห้าที แล้วหกทีโอ้โห ยิงจนมานาหมดตัวเลยนะหกทีนะครับผม สุดจัดประหลัดบอกนะครับผม ไงตอนนี้มีใครตายมั่งนะครับผม นายหมีเข้ามาเล่นอยู่บ่อนะน่าจะยกทิ้งไปนะครับ โอนิกพยายามจะ เพิ่มเลือดป้อมขึ้นมานะครับผมเอานายหมีเข้ามาป่วนในบ้านเลยนะครับผม อาโลจูโร่ก็เข้าไปยกหรือเปล่าโอ้โหโดนยกก่อนนะครับผม ราชาโจรสลัดยิงฟิวยิงชิวเลยครับผมฟิวอะไรยิงชิวเลย โอ้โห แกยิงได้ชิวมากนะผมตอนนี้วันมอใกล้จะชนะแล้วครับตอนนี้ โอนิกยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้โอ้โห อ่า เอช พี ป้อมนะครับผม อยู่เต็มกับวันมอเลยนะ แล้วอะไรใครเข้ามายิงเคลียร์โอ้โหเรียบร้อยยืนทำไมน้องขอยิงหนึ่งทีเฮ้ยแล้วอะไรข้างบนนั่นโอ้โห วันมอโดนยิงไปสองทีนะครับผมเมื่อกี้ แต่ไม่ได้ไปดูนะตรงนี้กำลังนัวเนียกันเลยครับผม แล้วข้างบนมาแล้วผมราชาโจรสลัดมาแล้วน่าจะน่าจะหมดแม็กหรือเปล่าหมดแม็กหรือเปล่าอือหือไม่หมดแม็กนะผมเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่เขาบอกว่าเดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะน้อง โอ้โหโอ้โหมันมากตอนนี้นายหมีเข้ามาป่วนในบ้านเลยนะครับตอนนี้ อือหือ ปันโมคือยิงได้อีกทีสองทีนี่จบเลยนะครับผม โอ้โหตัวนี้กำลังโอ้โห โอ้โหอะไรมูลาดยิงไปหนึ่งทีแต่ว่าโดนยกนะครับเมื่อกี้ แล้วใครมาข้างล่างจะยิงได้หรือเปล่าเอ้ยไม่มีคนกันด้วยนะยิงแบบชิวๆเลยนะเนี่ยยิงหนึ่งทีสองทีเรียบร้อยปิดเกมไปแบบสวยๆนะครับผม เรียบร้อยนะผมวันมอชนะไปนะครับผม